สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในวันที่26กุมภาพันธ์ปี65นี้นะคะดาวพระอังคารมีเกณฑ์การย้ายราศีนะคะไปอยู่ราศีมังกรได้ตำแหน่งมหาอุจค่ะจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด12ลัคนาราศีในคลิปนี้นะคะเราก็จะพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงนะคะภพสหัชชะภพสหัชชะก็หมายถึงนะคะคนรอบข้างการติดต่อการเดินทางการสัมมนาการประชุมเพื่อนฝูงนะคะหรือญาติพี่น้องของท่านนะคะและอีกภพเรือนหนึ่งนะคะก็หมายถึงการงานของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองนะคะและเขาจะมีเกณฑ์ย้ายราศีนะคะจากราศีธนูไปราศีมังกรในวันที่26กุมภาพันธ์และก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะไปจนถึงวันที่6เมษายนปี65นี้นะคะและได้ตำแหน่งมหาอุจด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็จะมองเห็นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีดวงดาวโคจรนะคะ ลายล้อมมากมายเลยนะคะแม้กระทั่งทับที่ลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมด้วยก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะต้องมีเหตุการณ์อะไรมากมายที่ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกุมจะต้องเจอจะต้องสัมผัสและก็จะต้องแก้ปัญหาให้ได้นะตรงจุดนี้นะคะในคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านจะได้เอาตรงนี้นะคะไปปรับกับการงานของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านนะคะจะได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ในเมื่อดาวการงานนะคะโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศและก็ได้ตำแหน่งมหาอุจเช่นนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมบางท่านนะคะที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะท่านก็จะได้มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ ตรงจุดนี้นะคะยังไม่ปรากฏเด่นชัดเพียงมีข่าวมาว่าท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทางบริษัทห้างร้านต่างๆก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะโยกย้ายท่านไปอยู่ที่ใหม่หรือไปอยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอต่างแดนก็เป็นไปได้แต่เสนอนะคะตำแหน่งการงานที่สูงขึ้นให้กับท่านค่ะเพราะจะเห็นได้ว่านะคะดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระพฤหัสนะคะที่กุมลัคนาของท่านณช่วงเวลานี้นะคะก็จะส่งผลดีในเรื่องของบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแก่ท่านแล้วนะคะและรวมไปถึงนะคะก็ท่านก็จะได้เสนอเงินเดือนที่สูงขึ้นโชคลาภลาภผลหรือผลประโยชน์หรือเงินปันผลอะไรก็ตามนะคะช่วงนี้เนืองนองมากมายเลยนะคะที่จะมาให้ท่านเพียงแต่ว่าตรงจุดนี้นะคะท่านอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายท่านไปอยู่ที่อื่นไปอยู่จุดอื่นหรือไปอยู่ ตามต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอก็เป็นไปได้ หรือถ้าท่านใดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ที่ยังไม่มีงานทำนะคะบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะก็อาจจะเรียกท่านไปสัมภาษณ์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าท่านที่ยังไม่ได้งานหรือท่านที่มีงานทำอยู่แล้วช่วงระยะเวลานี้นะคะขอให้พูดน้อยๆนะคะอย่าพูดอะไรโดยใช้อารมณ์โดยเด็ดขาดนะคะอย่าทำให้ตัวเองนะคะต้องโกรธแล้วก็ต้องพูดอะไรออกไปโดยไม่ยั้งคิดนะคะตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ท่านเสียหายก็เป็นไปได้ดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะขอฝากชาวลัคนาราศีกุมเลยนะคะว่าช่วงนี้นะคะพูดเท่าที่จำเป็นนะคะแต่ขอให้ทำนะคะโชว์ผลงานของตัวเองหรือเวลาจะไปสัมภาษณ์ก็พูดถึงว่าท่านจะทำประโยชน์อย่างไรให้กับบริษัทของเขานะคะอย่า ทำว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ไม่เอานะคะพูดได้ว่าเก่งแต่ความเก่งของท่านนะคะเอื้อผลประโยชน์ให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆหรือเอื้อให้กับองค์กรต่างๆนั้นอย่างไรนะคะก็จะเป็นผลดีให้กับท่านนะคะดาวพระอังคารนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศตรงจุดนี้แล้วได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะปกติแล้วนะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกุมที่ผ่านมานะคะเป็นเวลาปีกว่าๆแล้วนะคะถ้ารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งรู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่ายหมดกำลังหมดพละกำลังเมื่อดาวพระอังคารดวงนี้นะคะโคจรเข้าไปก็ทำให้ท่านนะคะมีพละกำลังนะคะมีความฮึกเหิมที่จะทำงานและก็ช่วงระยะเวลานี้อย่างที่บอกนะคะดาวดวงนี้ยังอยู่ในเรือนวินาศขอให้ท่านมีความอดทนนะคะบางท่านนะคะถึงแม้ท่านจะมีความสามารถมากๆนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเอาท่านไปอยู่ในแผนกที่คนอื่นยังไม่มองเห็นความสามารถของท่านขอให้ท่านอดทนค่ะไม่ต้องพูดอะไรนะคะทำงานของท่านไปโชว์ความสามารถของท่านออกมาเดี๋ยวนะคะรอจังหวะนิดนึงนะคะหลังวันที่6เมษายนเป็นต้นไปการงานของท่านจะมาทับที่ลัคนาของท่านนะคะเริ่มจะดีเด่นต่อไปนะคะขอให้ในช่วงระยะตั้งแต่วันที่26กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่6เมษายนขอให้ท่านอดทนนะคะอย่าพูดอะไรมากอย่าพูดอะไรแล้วก็ไปกระทบกับความรู้สึกของคนที่ฟังขอตรงนี้ค่ะคือนิ่งๆไว้นะคะพูดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเองนะคะเพราะในช่วงระยะเวลานี้นะคะยังไม่ใช่จังหวะของท่านค่ะเพราะดาวประจำตัวของท่านยังโคจรไปได้ตำแหน่งนิดเห็นไหมคะนิดก็คือยังอ่อนแรงอ่อนกำลังนะคะคนยังมองไม่เห็นความสามารถของเรารอให้ดาวพระราหูดวงนี้นะคะในวันที่30มีนาคมย้ายเข้ามาอยู่ในภพสหชาติได้ตำแหน่งเทวีโชคและหลังจากนั้นนะคะดาวพระอังคารดวงนี้ค่ะก็จะโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านและอยู่ในเรือนของดาวพระราหูที่ได้ตำแหน่งเทวีโชคการงานของท่านตอนนี้ล่ะค่ะเป็นจุดที่สำคัญสำหรับท่านค่ะท่านก็จะได้งานนะคะที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงเด่นดังที่ท่านต้องการเลยนะคะ จากที่พยากรณ์ไปนะคะไม่ว่าจะการเงินของท่านก็จะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี โชคลาภของท่านก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีไม่ว่าอะไรแล้วค่ะลัคนาราศีกุมนะคะจะเป็นลัคนาในปี65นี้นะคะเป็นระดับ A บวกเลยนะคะเพราะว่ามีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการงานและรวมไปถึงนะคะโชคลาภก็เนืองนองรวมไปถึงตัวท่านอีกด้วยนะคะก็มีตำแหน่งนะคะที่สูงเด่นขึ้นมาคนรอบข้างให้การสนับสนุนท่านท่านจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะลูกค้าของท่านก็ให้การสนับสนุนคนส่วนมากให้การสนับสนุนท่านถ้าท่านทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะบริวารคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะคะให้การสนับสนุนท่านทั้งหมดเลยนะคะก็จะส่งเสริมท่านไปในทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นในความสามารถของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้คุณแก่ท่านสนับสนุนและก็เกื้อกูลท่านตลอดเวลาเลยนะคะนี่คือจุดที่ดีสำหรับการเริ่มต้นของปี65เลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีอะไรนะคะที่จะต้องให้ท่านจัดการมากมายขอให้ท่านทำไปตามนะคะความสามารถและก็ความรู้ของท่านแสดงออกมาให้เต็มที่เลยนะคะไม่ต้องกักไม่ต้องอะไรเลยเพียงขออย่างเดียวอย่าพูดมากไม่ต้องพูดอะไรถ้าไม่จำเป็นนะคะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะจากการพยากรณ์ดาวพระอังคารนะคะของชาวลัคนาราศีกุมโคจรไปได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะในภพวินาศนั้นนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ให้ตระหนักในช่วงนี้มากๆเลยนะคะท่านจะทำอะไรนะคะขอให้แสดงความสามารถของท่านออกมาท่านอาจจะโดนโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดซึ่งอาจจะทำให้ท่านนะคะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจมีความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจแต่ขอให้ท่านอดทนนะคะตรงจุดนี้นะคะเหมือนกับเป็นจุดที่พิสูจน์กับท่านว่าเนี่ยในอนาคตนะคะตำแหน่งการงานที่สูงเด่นนั้นนะคะท่านสามารถจะทำตรงนี้ได้ไหมนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นการทดสอบท่านก็เป็นไปได้นะคะขอให้ท่านมีความอดทนนะคะแล้วจุดสำคัญค่ะช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่พูดอะไร ถ้าไม่จำเป็นนะคะขอให้พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อท่านเท่านั้นเองนะคะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จค่ะชาวลัคนาราศีกุมนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะเพราะการพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกุมค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะคำพยากรณ์จะสำลิดผลหรือจะได้ผลดีนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของท่านและก็อยู่ที่ตัวของท่านผู้ชมด้วยนะคะว่าจะลงมือกระทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะในปี65นี้นะคะมีการเงินที่พรั่งพรูมีการงานที่มั่นคงรวมไปถึงนะคะความรักก็มั่นคงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ